ยักษ์ใหญ่ตอบโต้ วาฬเพชฌฆาต vs วาฬสีน้ำเงิน 1. การไล่ล่า ใต้ผิวน้ำของมหาสมุทรแปซิฟิก การไล่ล่าครั้งยิ่งใหญ่กำลังเกิดขึ้น วาฬเพชฌฆาต 8 ตัว นักล่าที่ฉลาดที่สุดในมหาสมุทรกำลังไล่ล่าเป้าหมายยักษ์ วาฬสีน้ำเงินยาว 30 เมตร หนัก 180 ตัน สัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก มันไม่ใช่การต่อสู้ที่เท่าเทียม 8 ตัวไล่ 1 ตัว ไร้เขี้ยวหรือกรงเล็บ แต่ในธรรมชาติ ขนาดใหญ่ไม่ได้รับประกันความรอด 2. ยุทธวิธีของนักล่า วาฬเพชฌฆาตใช้ยุทธวิธีแบบฝูง แยกกันล้อมรอบตัดทางหนี ตัวหนึ่งไล่จากหลัง 2 ตัวขวางข้าง 5 ตัวรอไว้ข้างหน้า พวกมันใช้เสียงความถี่สูงสแกนร่างกายยักษ์ หาจุดอ่อน เป้าหมายแรก ครีบหาง ทำลายระบบขับเคลื่อน วาฬสีน้ำเงินรู้ว่า ถ้าครีบพัง มันจะว่ายไม่ได้ และจะจมลงสู่ความตาย 3. การพลิกเกม แต่แทนที่จะหนีต่อ ยักษ์ใหญ่กลับหยุดและหันหน้ากลับมา ในดวงตาขนาดจานรองแววกลัวเปลี่ยนเป็นความโกรธ มันใช้น้ำหนัก 180 ตัน ดำดิ่งลงสู่ใต้ท้องทะเลลึก 100 เมตร แล้วพุ่งขึ้นมาด้วยความเร็ว 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ร่างกายมหึมากระแทกใส่ฝูงนักล่า เหมือนรถไฟพุ่งชนกำแพง 4. ชัยชนะของยักษ์ พลังมหาศาลทำให้ฝูงนักล่าแตกกระจาย บางตัวเจ็บหนัก บางตัวสลบ ยักษ์ใหญ่ไม่หยุด หางยาว 7 เมตรตวัดใส่ใครที่เข้ามาใกล้ เป็นครั้งแรกในชีวิต ฝูงนักล่าแห่งมหาสมุทรต้องยอมแพ้ วาฬสีน้ำเงินว่ายออกไปอย่างสง่างาม แผลเป็นเพียงรอยขีดข่วนเล็กน้อย เหยื่อกลายเป็นนักสู้ และพิสูจน์ว่าขนาดใหญ่ บางครั้งก็เป็นอาวุธได้
ขอบคุณที่รับชมคลิป กดไลค์ กดติดตาม ขอบคุณครับ